ขมิบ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  ขมิบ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  ขมิบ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 
สวัสดีค่ะขมิบทิพย์ Channel ค่ะ วันนี้เจอเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการมาสอนวิธีอัพสตอรี่ Facebook นะคะ ให้มากกว่า สิบห้า วินาที รวมถึงบางคนได้ถึง ยี่สิบหก วินาที แต่ว่าอยากให้อัพได้มากกว่านั้น มาดูวิธีที่สองกันนะคะ ใครที่วิธีนี้ใช้ไม่ได้ก็ไปดูวิธีแรกนะคะ อยู่ในช่องเดียวกันนี่แหละ กดข้ามไปดูนะคะ วิธีแรกก็ใช้ได้ วิธีที่สองก็ยังใช้ได้เหมือนกัน อ่ะ มา โอ้ย ขอโทษ ขอโทษ เพิ่งกินข้าวอิ่มนะ อ่ะ มาดูวิธีที่สองกันเลยนะคะ วิธีที่สองนะคะ ก็จะต้องกดไปที่ Messenger เช่นเดียวกันนะคะ Messenger เมื่อสักครู่นะคะ แล้วให้ค้นหานะคะ วิธีที่สองจะไม่เหมือนคนอื่นนะ ให้ค้นคำว่า อ่า ไม่ใช่สิ ให้ค้นชื่อแชทของเรานะคะ บางคนถ้ามีเพื่อนก็กด แชทเพื่อนก็ได้ อ่า เช่น เจมิบก็กดเจมิบไป โอเค อันนี้ทดลองดูนะคะ ก็เลยเป็นคลิปอย่างนี้นะ พอเราค้นหาแชทตัวเองนะ เราก็กดสามารถกดเลือกคลิปได้เลยว่าเราจะเลือกคลิปไหนนะฮะ สมมติว่าเราอยากจะเอาคลิป เอ่อ เดี๋ยวขออนุญาตหาคลิปก่อน อ่ะค่ะ สมมติเราหาคลิปได้แล้วนะคะ ขออนุญาตอัปเดตคลิปนี้ละกัน คลิป เอ่อ ตัวเองอยู่ในอ่างอาบน้ำ หนึ่งนาทีกับ สิบสอง วินาทีค่ะ คราวนี้พอ หนึ่ง นาทีกับ สิบสอง วินาที อ่า คลิปแรกที่ให้อัพสตอรี่ตอนแรกนะคะ จะเป็นคลิปที่หนึ่งที่ใครที่เข้าไปดูก่อนหน้านั้น เขาจะมีให้การกดแก้ไข แต่ว่าตัวนี้ไม่ต้องค่ะ วิธีที่สอง ตัวนี้ให้กดคำว่าส่งค่ะ น่ะ เรียบร้อยค่ะ รอให้คลิปส่งให้เราให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ อันนี้เป็นวิธีที่สองนะคะ ใครทำไม่ได้รบกวนกลับไปดูวิธีแรกค่ะ อยู่ในคลิปถัดไปค่ะ หรือคลิปก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจนะคะ ลองกดดูก่อนค่ะ หลังจากที่คลิปนะคะ โหลดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็กดนะคะ ตรงนี้นะคะ มุมนี้เลยที่เป็นสีม่วงๆ ไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่าแต่เครื่องแต่ละคนนะคะ อ่ะ กดตรงนี้ สีม่วงเสร็จปุ๊บนะคะ ให้กดคำว่าดูไฟล์และลิงก์นะคะ ดูสื่อไฟล์และลิงก์กดมาเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ กดคลิปที่เราต้องการจะอัพสตอรี่เมื่อสักครู่เราอัพตัวนี้เนาะ เราต้องการอัพตัวนี้ปั๊บ เนี่ย กดมาเลยค่ะ เล่นดู อ่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอใจแล้ว อันนี้ หนึ่งนาทีกับ สิบสอง วินะคะ เรากดจะมีมุมซ้ายตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคอยกล้องเห็นไหมเอ่ย มุมซ้ายตรงนี้เนี่ย มุมสามเหลี่ยม เอ้ย ไม่ใช่สามเหลี่ยม สามจุดกดขึ้นมาเลยค่ะ มันจะให้ขึ้น อ่า มันจะขึ้นนะคะ ส่งต่อบันทึกข้อมูลและแชร์นะคะ ให้เอาอันแรกเลยส่งต่อค่ะ คำว่าส่งต่อเสร็จปุ๊บ มันก็จะให้ขึ้นหน้านี้เสร็จปุ๊บ มันจะมีตรงนี้ค่ะ สตอรี่ของคุณดูบน อ่า สตอรี่ของคุณดู Messenger ให้กดเพิ่มเข้าไปเลยค่ะ เพิ่ม ค่ะ มันก็เสร็จค่ะ เป็นการเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ บางคนไม่มีตรงนี้ให้กลับไปใช้วิธีที่หนึ่ง ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะคะ อ่ะ เราไปเช็คดูว่า สตอรี่ที่เราอัพ หนึ่งนาทีสิบสอง วินาทีมาหรือยัง อ่ะค่ะ เรามาดูนะคะว่าเราหลังจากที่อัพสตอรี่เมื่อสักครู่นี้เป็นยังไง อ่ะ นะคะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะ ที่อัพให้ดูก่อนหน้านั้น อ่า มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือวิธีที่สองนั่นเองค่ะ ก็อัพได้ตาม คลิปที่เรามีเลย หนึ่ง นาทีก็อัพได้ หนึ่ง นาที สอง นาทีก็อัพได้ สอง นาที เพราะฉะนั้นแล้วใครที่ทำวิธีที่ หนึ่ง ไม่ได้ก็มาทำวิธีที่ สอง หรือบางคนทำได้วิธีใดวิธีหนึ่งนะคะ ขออนุญาตลิ้นพันกัน เพราะฉะนั้นแล้ว ได้วิธีไหนก็เอาแบบวิธีนั้น แต่ว่าอัปเดตล่าสุดนะคะ สอง วิธีนี้ยังใช้ได้ปกติในปี สองพันยี่สิบสอง นั่นคือเดือนกรกฎาคมวันนี้วันที่ หก นั่นเองนะ ใครใช้วิธีไหนก็ใช้วิธีนั้น แล้วก็ขอให้มีความสุขกับการอัพสตอรี่แบบยาวๆด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ คลิปหน้ามีอะไรมาฝากด้วยนะ อ่ะ <laughs> ลิ้นพันกันชิบหายเลย อ่ะ ใครอยากโอนเงินกดโอนเงินได้เลยค่ะ ข้างล่าง ไปแล้วค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขมิบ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  ขมิบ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  ขมิบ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 